สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับ ได้ไพ่ใบนี้เลย Nine of Swords นะครับ แล้วก็เป็น Seven of Swords โอเคไพ่สองถ้วยปรากฏ ไพ่ The Magician นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Two of Pentacles ทีนี้เราไปดูจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นกันต่อว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับแถวล่างได้ไพ่ The Chariot Five of Cups แล้วก็ไพ่ The Lover นะครับ ไพ่ Knight ถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่สิบเหรียญเลยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ตัวตนของเขาคนนั้นนะครับได้ไพ่ Two of Cups เกิดขึ้น Two of Cups นะครับมาปรากฏแปลว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่เขาอาจจะให้ commitment กับตัวคุณได้มากขึ้นนะครับหรือมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาคืนดีกันในสำหรับบางคนที่อาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจมีความรู้สึกไม่โอเคใดๆมันจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่คุณกับเขายังจะมีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะยังเป็นคู่ของคนรักที่ดีต่อกันด้วยเพราะมันมีไพ่ The Lover มาด้วยโชคดีมากเลยนะครับมีทั้งสองถ้วยและ Lover มาจริงๆสองคนนี้คือคนเดียวกันนะครับแต่แสงสีมันคนถูกคนละแบบกันเฉยๆจริงๆแล้วคนสองคนในภาพนี้คือคนเดียวกันเนาะแต่มันเป็นเวอร์ชั่นของอ่าเขาเยอะกับเขาน้อยนิดนึงเท่านั้นเองจริงๆแล้วความรักเนี่ยมันก็จะค่อยๆมีการงอกเงยมีเรื่องของความสุขความสมหวังเข้ามากับชีวิตของตัวคุณมากขึ้นสำหรับชาวมังกรแต่อยากจะบอกนิดนึงว่าชาวมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ไปทุกอย่างมันไม่ง่ายนะครับกับคำว่าความรักเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดจากการเข้าใจกันและก็การให้เกียรติกันการดูกันและดูแลกันและกันประมาณนั้นมันเป็นอะไรที่อยากจะต้องจับมือกันนะครับจูงมือกันไปด้วย ด้วยกันนะครับแล้วก็มีแก้วที่ชนกันแปลว่าการสมัครสมัครสามัคคีกันนะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นต่อกันมันเป็นอะไรที่มันเป็นความสุขความสมหวังที่ดีต่อกันและกัน ไพ่เหรียญนะครับอันนี้ไพ่ดอกบัวคือถ้วยถ้วยกับเหรียญเนี่ยเข้ากันมันแปลว่าเป็นอะไรที่ส่งเสริมกันและกันดีมากดังนั้นอยากจะบอกว่าชาวมังกรลัคนามังกรคุณน่ะมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้เพียงแต่บางทีคุณก็ต้องผ่านความยากลำบากผ่านวิบากกรรมผ่านในเรื่องของอะไรไปก่อนเพราะว่ามันยังมีไพ่ร้ายอยู่พอสมควร แต่อยากจะบอกก่อนนะครับว่าไพ่ร้ายเนี่ยไม่ได้เป็นไพ่ร้ายนะมันเป็นเพียงไพ่แนะนำนะครับอยากจะบอกว่าบางทีแล้วการที่คุณกับเขาอ่ะอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่เขาอาจจะให้คอมมิตเมนต์กับคุณให้ในเรื่องของความรักการดูแลการศึกษากับกับตัวคุณก็จริงแต่ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามันอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจนมันอาจจะยังมีความรู้สึกที่คุณกับเขายังต้องมีปัญหาต่อกันบ้างมีความคิดมี mindset ต่างๆที่อาจจะยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องค่อยๆปรับทิศทางค่อยๆเชื่อใจค่อยๆมั่นใจกันไปเพราะตอนนี้เราอาจจะยังไม่มั่นใจหรอกเพราะอะไรเจ็ดดาบมันคือขโมยขโมยในหน้าไพ่เนี่ยเห็นไหมครับเต็มไปด้วยดาบเต็มไปด้วยในเรื่องของอะไรที่มันเป็นในเรื่องของกลยุทธ์มันเป็นอะไรในเรื่องของที่ยังดูไม่ชัดเจนแล้วมันก็สร้างในเรื่องของความกดดันความวิตกความกังวลให้กับตัวเขาและก็ตัวคุณด้วยถามว่าเอาแล้วเขาตกวิตกกังวลทำไมล่ะในเมื่อเขาอาจจะไม่ชัดเจนเองเพราะความไม่ชัดเจนที่เขาให้สถานะคุณไม่ได้ไงมันก็เลยทำให้ตัวเขาอะยังมีความวิตกความกังวลว่ากลัวว่าคุณจะคิดเยอะกลัวว่าคุณอาจจะแบบดูไม่โอเคกับเขาไงเขาก็เลยมีความวิตกกังวลตรงนั้นนะครับในสำหรับบางคนอาจจะโดนบล็อกได้ด้วยนะอืมบางคนอาจจะถูกบล็อกด้วยนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเหมือนปิดกั้นการ การแชทการมองเห็นอะไรแบบนั้นเป็นต้นเราก็อาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจสักนิดหนึ่งเพราะเขาอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะต้องรอคอยต้องผิดหวังต้องร้องไห้อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอแน่นอนนะครับสำหรับชาวมังกรเพราะ ไพ่สามใบเนี่ยมันคือความที่คุณอาจจะยังดูไม่สมหวังถึงแม้เขาจะมีสองถ้วยแปลว่าเขาเนี่ยปรารถนาที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์อยากจะเติมเต็มกับตัวคุณแต่คุณอาจจะต้องใช้เวลากับการที่ต้องรอคอยกับความไม่ชัดเจนแบบนี้ก่อนแล้วคุณอาจจะต้องยังต้องใช้เวลากับการที่ต้องคิดมากวิตกกังวลจากไพ่เก้าดาบนะครับแล้วยังคงต้องเสียใจต้องพยายามเหมือนกับปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับตัวตนของตัวคุณเองต้องรับสภาพกับในเรื่องของความไม่พร้อมก่อนในช่วงแรกพอมันเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าคุณยังไม่หมด passion กับเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่เขายังจะเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณได้จากไพ่สองถ้วยนะครับเขาก็อาจจะต้องใช้เวลากับการที่เขาต้องพยายามเลือกแล้วก็สมดุลที่สุด balance กับในเรื่องของสิ่งต่างๆให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีที่สุด แต่เหมือนเขาอาจจะยังเลือกคุณอยู่นะเท่าที่ดูนะครับเพราะว่ามันยังมีไพ่สองถ้วยกับ Lover ยังมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาตัวคุณได้นะแต่เขาต้องทำสมดุลแล้วก็ balance ความรู้สึกของตัวเขาเองก่อนจากไพ่สองเหรียญนะครับเพราะสองเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้การตกผลึกการทำสมาธินะครับเพื่อที่จะแก้ไขกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่เขาอาจจะรู้สึกยากลำบากกับการคิดการตัดสินใจ นะแต่ยังไงเขาก็ยังมีโอกาสที่จะจะเลือกคุณอยู่อย่างที่บอกไปนะครับโดยเฉพาะคนธาตุดินราศี พฤษภกันมังกรอันนี้เป็นราศีธาตุดินนะครับเด็กถือเหรียญปรากฏและมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟราศีเมษสิงห์แล้วก็ราศีธนูอันนี้เป็นราศีธาตุไฟสองธาตุเนี่ยนะครับมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวราศีมังกรมากขึ้นนะครับเป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณด้วยก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของการที่เขาอาจจะมีโอกาสของการที่เติมเต็ม passion กับตัวคุณเรียนรู้ปรับทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นจากไพ่เด็กถือเหรียญการมองอะไรที่มันเป็นแบบ สิ่งที่ดีเกิดขึ้นน่ะเพราะว่าเด็กธาตุดินเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยการเข้าใจกับ moment ความรู้สึกสิ่งต่างๆแล้วก็ balance แล้วก็สมดุลเห็นไหมครับมันเป็นไพ่ที่บอกว่ามันร้อยเรียงต่อกันเลยแล้วก็ยังมี passion กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณเองอยู่มันเลยทำให้ตัวคุณกับเขายังสามารถที่จะกลับมาเป็นคู่กันได้มันมีไพ่ของการกลับมาด้วยนะครับก็คือสองใบนี้ไพ่ของการกลับมาของคู่ครองคนรักแปลว่ามี The ไพ่ The Magician นะครับแล้วก็ไพ่ The Chariot จริงๆ The Magician เนี่ยแปลว่าไพ่ของการที่ตัวเขาเองอาจจะอยากปรับปรุงอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะแก้ไขอยากจะประสานทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความสัมพันธไมตรีที่เกิดความแน่นแฟ้นต่อกันอีกครั้งหนึ่งหรือเป็นอะไรที่เหมือนกับต้องแบบให้ความเข้าใจ นะครับความเชื่อถือกันและกันการแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีผลลัพธ์ในสิ่งที่เขานั้นอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเพราะ The Magician แปลว่าผู้ขมังเวทนะเนาะก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้ตัวคุณกับเขาสามารถที่จะมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและกลับมาเป็นคู่กันได้สุดท้ายไพ่ The Chariot บอกว่าเขาอาจจะตามหาตัวคุณเอง The Chariot นี้ยังหมายถึงว่าเขาอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเขาอาจจะเดินทางมาหาตัวคุณได้นะครับมาง้อคุณมาแบบขอคืนดีหรือมาอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะว่า The Chariot เนี่ยเป็นขุนศึกที่อาจจะชนะศึกนะครับที่เขาอาจจะกุมทุกอย่างไว้เหมือน The Magician ดังนั้นเนี่ยสองใบนี้จึงหมายถึงไพ่ของการกลับมาทั้งคู่เลยดังนั้นถ้าเกิดชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรถ้าคุณยังให้โอกาสนะครับกับตัวเขาในการพิสูจน์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือยังรอคอยกับการกลับมาของเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับเพียงแต่บางทีเราอย่าเพิ่งคาดหวังหรืออย่าเพิ่งไปแบบอะไรกับเขามากจนเกินไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่บอกว่ามันมีไพ่เด็กถือเหรียญแปลว่าค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเรียนรู้กันไปปรับกันไปนะครับเราต้องปรับเราต้องเรียนรู้กันด้วยนะสองเหรียญก็มาสองเหรียญหมายถึงการปรับการเรียนรู้กันการเข้าใจกันแล้วจะทำให้เรากับเขาอะสามารถต่อติดกันได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังร่วมกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราพยายามแบบต่อต้านจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้ตัวเราอะนะครับค่อนข้างมี mindset ที่ติดลบแล้วก็มีปัญหากับตัวเขาได้ ไพ่อิทธิพลใต้สำรับได้ขึ้นสิบเหรียญเลยแปลว่ามีโอกาสที่เขากับคุณยังจะมีความสุขการเติมเต็มการได้ commitment นะครับเพราะว่าเนี่ยมีผู้หญิงกับผู้ชายที่นอนซบกันแบบเนี้ยเห็นไหมครับเป็นสามีภรรยานะครับที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มี ปู่กับหลานนะครับขึ้นต้นไม้แปลว่ามีบุตรมีบริวารด้วยมันแปลว่าความมีครอบครัวที่มีผาสุกต้นไม้เนี่ยเปรียบเทียบนะครับกับในเรื่องของบ้านเป็นในเรื่องของความสุขความสมหวังแปลว่าทุกอย่างที่คุณกำลังแบบอยากจะมีเนี่ยโดยเฉพาะ commitment เนี่ยนะครับหรือบางคนอาจจะอยากแต่งงานอยากจะมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับในเรื่องของภาวะความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณมีโอกาสจะได้สิ่งเหล่านี้อย่างที่บอกเนาะเพราะมันมีไพ่ The Lover แปลว่าเขากับคุณก็ยังเป็นคู่กันแหละถึงแม้คุณจะมีปัญหามีอุปสรรคมันก็แค่ชั่วคราววงเล็บถ้าเขาเป็นคู่ของคุณโดยการที่เรากับเขาอะดูสมพงษ์คู่กันนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเขาใช่คู่ของเราไหมถ้าเรารู้ว่าเขาใช่คู่ของเราเราก็แค่ต้องผ่านวิบากกรรมนะครับผ่านความผิดหวังไปแล้วคุณจะเจออนาคตใหม่ที่ดีกว่า กับตัวเขาแต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเราก็แปลว่าคุณก็ต้อง move on นะครับเพื่อที่เราจะได้ไปหาคนที่ดีกว่าเราก็จะเจอคนที่ดีกว่าได้เหมือนกันเนาะดังนั้นสิบเหรียญนะครับมาพร้อมสองถ้วยมาพร้อม Lover เนี่ยแปลว่าเขากับคุณมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มความคิดนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปแนวโน้มทางเดียวกันสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ต่อติดกันได้ดีขึ้นสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคกับความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นความยากลำบากอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สุขไม่สมหวังอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันเป็นการรอคอยคุณจะค่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะมีความสุขกับเขาบ้างนะครับเราก็สามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันได้มากขึ้นทำให้คุณกับเขาสามารถเป็นคู่ครองคนหลักที่ดีต่อกันแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกันเป็นความสุขความหวังการเติมเต็มให้พลังงานพลังใจที่ดีต่อกันนะครับมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะ ก็พยายาม เข้าหาเขาโดยการที่เราอาจจะต้องแบบใช้จังหวะใช้เวลาแล้วก็การปรับการเรียนรู้การเข้าใจแล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งได้นะครับไพ่มันแก้กันเองแล้วเนาะมันก็เลยทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตได้มากขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ